สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง outfit ของพ่อค่ะ ที่ใส่ไปในงานของ Louis Vuitton นะ ก็หลังจากที่ GQ France นะคะ ได้ปล่อยบทสัมภาษณ์ของ Jackson wang ออกมานะ โดยบทสัมภาษณ์นะคะก็จะได้พูดถึงประเทศฝรั่งเศสในความรู้สึกของ Jackson wang แล้วก็พูดถึงการเตรียมตัวในการที่จะไปร่วมงานของ Louis Vuitton ในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยความน่ารักของ Jackson wang นะคะ ก็ไม่ลืมที่จะแนะนำนะคะ ทีมงานที่อยู่ด้วยกับเขานะ ก็น่ารักและแสนดีมากๆเลยนะคะทุกคน โดยลุคที่พ่อไปในงานของ Louis Vuitton นะคะ ก็เป็นในลุคของ All Black อีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือ All Black All ใจหล่อมากนะคะ ในรอบนี้พ่อก็มาด้วยเสื้อแขนยาวคอเต่านะ ซึ่งแอดก็หลงไม่ไหวนะคะลุคนี้นะ โดยลุคภายนอกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวคอเต่านะ แล้วกางเกงก็จะเป็นทรงแบบเหมือนกางเกงซามูไรอะทุกคน ก็จะออกแบบญี่ปุ่นนิดๆนะแล้วก็ทรงผมนะคะ ถ้าใครจะสังเกตเห็นนะคะ รอบนี้นะคะ Jackson wang ก็ได้ทำไฮไลท์แบบม่วงน้ำเงินที่ผมด้วยนะ ผมฝั่งด้านที่เป็นสีสว่างนะคะ แล้วทรงผมของพ่อในรอบนี้นะคะ น่ารักมากนะ ก็ไม่ได้มาในลุคของ Magic Man นะคะ ก็มาในลุคแบบเอาผมปลกตานิดๆนะ รอบนี้ก็คือเอาผมลงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังเซ็ตท้ายทอยเป็นแบบหัวทุยเหมือนเดิมนะ ก็คือท้ายทอยแจ็คสันคือแบบน่ารักมากนะ ก็คือหลงท้ายทอยไม่ไหวนะทุกคน ก็ในรอบนี้นะคะ ก็มาในลุคแบบ J-Rock สไตล์ญี่ปุ่นนิดๆนะคะ เพราะความ All Black ของพ่อในทุกงานเนี่ยก็แตกต่างไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็ได้กลิ่นอายกันคนละ feel เลยนะ โดยแจ็คสันนะคะได้บอกว่าชุดที่เขาเลือกในวันนี้นะคะ เขาเน้นสีโทนเดียวกันก็คือโทนสีดำนะคะ เขาบอกว่าตั้งใจให้ดูแบบเรียบง่ายแต่ดูมีอะไรนะ ก็เห็นที่คอใช่ไหมคะ ก็นั่นแจ็คสันบอกว่านั่นเป็นต่างหูนะคะ ไม่ใช่เข็มกลัดนะทุกคน เขาบอกว่าสไตล์ในวันนี้เนี่ยเขาตั้งใจให้ดูมีดีไซน์แบบว่าต่างหูเนี่ยเหมือนกับเชอร์รี่ที่อยู่บนเค้กนะก็ความ create ขั้นสุดนะคะ ก็น่ารักมากแล้วก็คือหล่อมากจริงๆนะ โดยสไตล์ของชุดก็ออกมาเรียบง่ายจริงๆค่ะ แล้วก็ตรงต่างหูที่เหน็บอยู่ที่คอเนี่ยก็ดูแบบสะดุดตานะคะ เรียบแต่มีความสะดุดตา มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เสริมความหล่อด้วยการทำไฮไลท์ที่ผมด้วยนะ ก็คือสุดยอด create จริงๆล่ะค่ะ คนของเรานี่ไม่รู้ว่าจะเก่งไปไหนนะคะ เก่งเกินเบอร์เก่งทุกด้านเก่งไปหมด แล้วก็หล่อมากนะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เก็บอาการไว้อวยคลิปเต็มในครั้งหน้าดีกว่านะ อันนี้เก็บอาการแล้ว เก็บแล้วนะทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ